มันเป็นเดิน โอ้
อ้าวครับผม
พูน พูน
กุ้งฝอยกุ้งกามครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พ้อกันในเช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะ พาลงน้ำห้วยคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม หลังจากที่
น้ำห้วยละเมิดจ้ะ
ค่ำๆเนาะแม่ก้องเนาะพ่อกองมาใส่มุ้งไว้
แม่นจ้ะกะสิ
ก็
พาลุ้นตอนยามอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมก็ใส่ไว้ทั้งเบิดสิบห้าหลังเนาะ
จ้าภายในเขต แม่นจ้ะ ภายในเขตบ้านคำพูนลาดจ้ะพี่น้อง ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับผมลงลำห้วยใกล้บ้านคือเก่าครับผม
จ้ะ
ก็ต่อๆกันลงมาหม้องที่เราใส่คลิปที่แล้วเนาะ
จ้า จ้ะ ไปลุ้นไปชมกันจ้ะ ว่าสิได้สิหมานบ่ ไปจ้ะ
ไปกันครับไปลุ้นเบิ่งว่า สิหมานบ่ไปกันครับผม มาลุ้นกันหลังแรกกันเลยครับผมหลังแรกแห่งหมานเฮาไปจะได้ไหมก้อง ไปใส่หม้อง
บ่ทันเห็นตัว
มีหยัง
กุ้งฝอยพ่อกอง
อ๋อเป็นกุ้งฝอยมามาใกล้ๆพี่
หลังแดกจ้ะ หลังแดกห้าเพิ่งหยบแทนพ่อกอง
เงียบบ่ <laughs> เอาเก็บ
บ่หลายจ้ะ
เล็กผสมหน่อยไปซะก่อน
เป็นตาได้ มุกได้ก้อยได้ก้อยบ่น้อ
แต่ได้ก่อยบ่ <laughs> เอาก็จังไปลุ้นหลังต่อไปครับ มาลุ้นกันต่อครับผมหลังนี้ นี่น้ำเพิ่นบ่ได้ขาดวังนะครับ ใส่ก็บ่ได้ใส่น้ำพะละ <laughs> เป็นหม้องน้ำเพิ่นลดลงเหลือตื้นๆแหน่ส่ำหนึ่งก็ใส่ ลองเบิ่งครับผม
น้ำกวางแห้งเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดหลังนี้
กุ้งฝอยคือเก่า
จ้ะ
เงียบเงียบ <laughs> นะลองเบิ่งละสิบ่พอก้อยบ่
นี่จ้ะ ใช่พอ
ลุ้นนำกันเด้อครับสิพอก้อยบ่ทั้งเบิดสิบห้าหลัง
โอ้ ย แม่นจ้ะ
หยิบบ่แล้วครับ
เป็นจั่งใดคือมีจีรี ฮะ
กุ้งฝอยมีบ่
มีบ่หลาย สั่นเนาะพ่อกอง
เพิ่นเพิ่นอยากเลิกแต่อยู่ขอบขอบฝั่งเพิ่น
เลิกเติบเลย
แต่ว่าทางกลางมันสิตื้นขึ้นนะมันเป็นเนินดินทราย
เออเปียกแล้วนะพ่อกอง
ไปลองใส่เบิ่ง เปียกก็อาบน้ำตัว
มีปลาพ่อกอง ซิวเขา
ไป สิได้เนาะ ลายหลังก็ยังมิดอยู่พี่น้อง เพิ่นคือบ่เข้าเนาะเพิ่น ลึงแล้วบ่
ประมาณมือประมาณละพี่ก้อง
แม่น
ดีกุ้งฝอย ตื่มกันจ้ะ
มีแน่บ่เป็นตาได้ก้อยบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
นี่ก็บ่หลายพอของหลัง
อะตื่มๆกันไปเพื่อพอก้อย
เป็นจั่งใด
มีไหม
คือสีดีดๆอยู่ ดี กุ้งฝอยจ้ะก็บ่หลายอีกคือเก่าพ่อกอง แล้วพอได้ตื่มกันก่อยเนาะ
แม่น
นก
นกกาเว้า
อุ้ยปูสองแล้วพ่อกอง นั่นนี่
เอามามีไหม
เป็นจั่งใด
อ้าวหลังนี้มีครับผม้
โอ เอ้าปลา
ปลาหยังปลาดุก
อุ้ยปลาดุกเพิ่นเข้าโดนบ่พ่อกองเพิ่นคือตาย
น่าจะเป็นไปได้
กุ้งก็มี หลังนี้มีแน่จ้ะพี่น้อง
อ่ะคือคือขึ้นนะครับ
เศร้าเงียบเลยล่ะพ่อกอง
<laughs> ปูได้อยู่ถึงเอาลงแล้วบ่
เอ้า บ่ทันลงบ่พ่อกองเพิ่นไต่ขึ้นบ่
อืมเออ เป็นไตขึ้น
ย่างอีกเด้อพ่อกอง ลงเด้อลงเด้อ
ปลาดุกเพิ่น
คือตายเพิ่น สงสัยเพิ่นถูกแต่คำหวานเพิ่นบ่
เออ ใส่แล้วถึกเลยบ่จักเพราะว่าใส่จมเนี่ย
แม่นจ้ะ อีกเพิ่นยังบ่ทันออก
ตื่มกันคือคือล่ะ
เอ้ามีสองบ่ ตัวนี้ปลากด
ปรากฏ
แม่น ว่าตั้งแต่เพิ่นมีตัวเดียวดี
เพิ่นถ้าเพิ่นเข้ารุ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ
นี่เพิ่นยัง แม่นจ้ะดีเพิ่นยังบ่ทันตายอยู่ อื้อปักมือ อืม
มาลุ้นกันหลังนี้อีกครับผม
เป็นจั่งใด
แม่กล้องก็ เลือดแย้มหน่อยนึงมั้งหั่นเอ้าปูบ่นะ
แม่นปู สองตัวล่ะหลังนี้ เป็นจั่งใดหลังนี้โอ้
อ้าวครับผมกุ้งหลังนี้
มีอยู่จ้ะ
เริ่มแล้วเนาะ
จ้ะ เริ่มสิเออเออเออปูนี่ เอ้า เริ่มสิเศร้าเงียบ
หันก็หลายหลังเติบอยู่บ่เข้า
แม่นจ้ะ จะได้เกาะอีกตัวแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นคือแล้วล่ะ ใส่เฮียงเงียตกลง
เดี๋ยวเขาจะเอา
คำว่านี่มากับ ลูกชาย <laughs> ใส่ไว้โอ้หลังนี้ คือในตัวล่ะ
ถือแน่
เพิ่นเอาเป็นกุ้งฝอยครับพี่น้อง เด้ตัวใหญ่ครับ เป็นน้ำกว้างครับพี่น้อง หม้องใส่ แต่ว่าทางกลางเพิ่นสิเป็นเนินดินทรายแหน่หน่อยหนึ่ง
เป็นอะไร มันเป็นเดินกัน โอ
อ้าวครับผม โอ้
้
ย
<laughs> มีปลาเนาะปลาขาวเนาะปลาฟองเนาะ
ปลาขาว โอ้เกือบปลาหมุกเหมือนกัน
กุ้งกับ กุ้งฝอยจ้ะ
อ้าว คือแล้วครับผมหลังนี้ ครับกระสอบก็อยู่ฝั่ง <laughs> แต่ว่ามุ้งก็มาตั้งนำ โอ้ย
กะติก
กระติก ตื้นๆเนาะนี่
จ้ะ
เป็นปลาขาวใส่มุกเนาะ
แม่นจ้ะ
ตื่มกันไปครับผม หากินหาอยากใกล้ๆบ้านครับพี่น้องมื้อนี้
ไกลๆกันเนาะพ่อกอง
ใกล้ๆกันเลย <laughs> ลองเบิ่งครับ มีไหม
มีบ่
มีมันก็
เอาอีหยังล่ะ อีหยังล่ะพ่อกอง
อ้าว
งูหรืออีหยัง
งูงู
อุ้ย
โอ้แต่ว่ากุ้งก็มีครับพี่น้อง
กุ้งก็มีปูก็มีเนาะแต่ว่ามีหดงู
แม่น อ่ะต้องเอาเพิ่นออกซะก่อน
แม่นจ้ะ
งูปลาครับพี่น้อง ทางบ่หันนี่ แม่ก้องเพิ่นบ่กล้าเอาออกครับพี่น้องพ่อกองได้เอาออกให้
เทเลยเนาะ
แม่นเทเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นงูปลาครับบ่มีพิษ ปล่อยมันไปเรียบร้อยครับ
อู้ กุ้งเขาก็ดี
มีทั้งกุ้งกล้ามเนาะ
จ้ะ หลายเติบอยู่ดอก
อ่ะส่งคือสีข้อก้อยแล้วพี่น้อง
<laughs> ไปไปเทฟังเนาะพ่อกองเนาะ
หากินไกลๆบ้านเฮาก็ ไปไปไปทางพุ่นฟัง
หืม กายก่อยแล้วล่ะพ่อกอง
บ่
<laughs> แล้วลังละเล็กละน้อยเราก็ตื่มกันมาเนาะ
แม่น
ด
นี่ตัวกุ้งก็มีแน่
ี แต่ว่าก็สิมีหอยปนนำเนาะ ค่อยไปเลือกออกจ้ะพี่น้อง
เป็นจั่งใด <laughs> อาจจะเป็นน้ำหนามเพิ่นกว้างบ่แม่นก้อง
แม่นจ้ะมันก็สิเข้าบ่หลาย
แม่น
ดี
อ่ากุ้งอีกเติมกันไปครับผม
กุ้งจ้ะ
อาจจะเป็นน้ำหนามกว้างก็เป็นไปได้ แต่ว่า เพิ่นก็บ่เลิกเดะล่ะก็ตื้นๆ
แม่นจ้ะ
ก็ แล้วเวลาค่ำๆเนาะเมื่อวานนี้ ก็มา ใส่ก็สิบห้าหลัง ใส่ก็มืดแล้ว <laughs> ขาดแน่เด้ ก็หยิบแล้วบ่เบิดเนาะ
แม่นจ้ะ
หรือหมุงขาดบ่จัก
มุงขาเพิ่นออกบ่จักเนาะ เบิ่งบ่ดีจ้ะพี่น้องฝาก
ตอนมากางใส่ก็เห็นขาดหลายอยู่เด้ ใส่เลย
อู้หอยหลายขนาด หลังนี้ค่อยไปเลือกจ้ะ
เอาจังเลือกออก เหลืออยู่สองหลังครับพี่น้อง
เป็นจั่งใดล่ะ โอ้ยมีกลุ่มกามนำพอก่อนหลังนี้
มา อ่ะเอามาใกล้ๆพี่
แต่เพิ่นสิบ่ถือ
แนมเบิ่งก็ยังถือแนมมันวะ
แม่นจ้ะ กามกุ้งฝอย นี่รวมกัน
อ่ะไปเอาออก
หลายเติบอยู่เนาะ
หลังนี้คือยังอ่อนตัวเนี่ย
จ้า
หรือมีหอยนำบ่
หอยหน่อยกว่าทุกหลังอยู่เขาก็
อ้าว คืออยู่ดอก
กุ้งกามมีแต่ตัวใหญ่
มา
โหน โหน
กุ้งฝอยกุ้งกามครับ
งามขนาดเนาะ
ฮะบ่แต่สิบ่พอก้อยครับพี่น้อง
ไก่ก่อยเลยละ
มาลุ้นกัน หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายและท้ายสุดหลังที่สิบห้าของเฮาเนาะแม่กองเนาะ
จ้ะ
ที่แน่ก็พอก้อยอยู่ดอก เป็นจะได้หลังนี่
โอ้มีปลา
อ้าวมีปลานำอยู่เนาะ
แม่นจ้ะปลาขาวเนาะ โอ้หมูก็เด้อ
<laughs> หลังนี่เพิ่นอ่อนตั้งแต่ซื้อที่แรกๆไปเอาไปทางฝั่งพุ่น
แม่นจ้ะ อู้กดออกทางลัดอีกแล้ว <laughs> จวกเลย
ออกทางลัด
เออปลาตัวใหญ่จ้ะนะพ่อ ปลาขาวเนาะ
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราก็ ยามมุงครบทุกหลังเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ มุงทั้งเบิดเราก็สิบห้าหลังครับผมพี่มื้อนี้ สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อครับบัดนี้ ก่อนกลับบ้านก็ไปสรุปผลงานในแม่กองก่อนครับผมว่าเฮาสิโศกสิมานหยังแหน่ ไปกันครับ
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า ผลงานหากินไกลๆบ้านจ้ะพี่น้อง กับบ่หมานทอหมู่บ้านเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าหมุงก็ใส่หน่อยกว่าหมู่บ้านอยู่จ้ะสิบห้าหลัง
ก็หยิบบ่เบิดนำแหน่นะแม่กองเพราะว่าตอนพ่อกองเอามาใส่นั่นก็เห็นขาดแหน่อยู่หักใส่เลย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะปลาก็
เบิ่ง กุ้งเฮาก็ ตัวงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะกุ้งก็ใส่งามๆอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ บ่หลายแต่ว่าก็ไกลก้อยพุ่นละพี่น้องพุ่น <laughs> เฮ้ย
แม่น พอแล้วขาบอยู่ครับพี่น้องมันบ่แห้งก็มันค่อยๆก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับพี่น้องเฮาหากินไกลบ้านเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้าโดดออกแล้วพ่อกอง จ้าก็ถือว่าหมานอยู่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ารอลุ้นว่าแม่ก้องกับพ่อกองสิพาหากินในรูปแบบใดเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมสิพาพี่พาน้องไป
จ้า
หาแบบใดสิไปพิกัดใดก็รอลุ้นกันเด้อครับผมคุณแม่
จ้ารอลุ้นกันต่อไปจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ เอฟ ซี คุณแม่ เอฟ ซี นะครับเนาะคอมเมนต์กำลังใจของกันแม่กองโดยดีมาตลอดครับผม ก็ฝากไว้อีกเด้อครับผมฝากไว้นำคุณแม่อีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปประจำวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง พอไว้สำหรับนี้ซะก่อนครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม รอลุ้นกันเบิ่งเด้อครับว่าพ่อกองกับแม่กองสิพาไปทางใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม